เอาแจ้งมาแม่เอาตรงตรงใต้ใจก่อนแล้วก็เอาตรงประเทศอื่นแม่มาที่หลังแล้วมั้ง
น่าสงสารลูกสาวมากเลยอะ หน้าเธอก็ง่วงแล้วเธอก็ไม่นอน
จูโน่นี่จูโน่ทำอะไรอ่ะ
ระวังแม่เนี่ย
ระบายสีอะไร
ตรงชาติประเทศ นี่คือทุกวันมันเต้นวันแม่รู้เลยบายดีเต้ไม่จนแม่ อืมก็ได้ ได้อยู่
วันอาเซียนวันไหนเนาะ
วันหนึ่ง
วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบสอง แบะ
แปดสิงหา
แปดสิงหา นี้เลย
เออวันนี้แหละ โอเคเดี๋ยวรอติดตามผลงานจูโน่
เลยจำ อย่าลืมกดไลค์ดูด้วยนะบ๊ายบายด้วยนะบ๊ายบาย